ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ตัวแถบนะครับ เปลี่ยนภาษาหรือว่าไอคอนนะ เปลี่ยนภาษานะ ในตัว Windows 11 นะครับ หายไปจากแถบ taskbar นะครับ เนี่ยปกติมันจะอยู่แถวตรงเนี้ยนะครับ อยู่แถวๆเนี้ย ถ้าคุณเจอปัญหานะว่าตัวไอคอนหรือว่าแถบมันหายไปนะ ผมมีวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็จะบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เกิดว่าคุณจะเปลี่ยนภาษานะ แล้วก็ด่วนๆนะ บางทีที่แป้นคีย์บอร์ดคุณให้คุณกดปุ่ม Windows พร้อมกับ Space Bar นะครับ พร้อมกันนะครับ ถ้าภาษาคุณมีครบนะ เท่าที่คุณใช้นะ มันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมานะ พอกด Space Bar ทีมันก็จะเปลี่ยน กด Space Bar ทีก็เปลี่ยนนะ แต่ในที่นี้คุณต้องกดปุ่ม Windows พร้อมไปกับ Space Bar ด้วยเอาใหม่นะ กดปุ่ม Windows ก่อนนะครับ Windows ก็คือปุ่มเนี้ย ปุ่มที่กดแล้วตัวเนี้ยเด้งขึ้นมานะครับ ที่มันจะเป็นรูปคล้ายๆหน้าต่างนะ หน้าต่าง Windows นะครับ แล้วก็พอคุณกด Space Bar นะ มันก็จะเด้งเนี้ย ก็สามารถเปลี่ยนได้ กรณีคุณด่วนๆนะ จะเปลี่ยนก็อันนี้ได้นะครับ แล้วก็คราวนี้นะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ วิธีการนะมันจะมี 2 วิธีนะ 1 ก็คือเราจะเข้าไปที่ Setting นะ คุณจะมาคลิกขวาที่ตัว Windows อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็มาที่ Setting อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าปิดก่อน ที่พื้นที่ว่างๆที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณนะ คุณคลิกขวาเลย แล้วก็มาที่คำว่า Personal ตัวนี้นะ เสร็จแล้วก็มาที่ Time and Language นะครับ พอ Time and Language เสร็จให้คุณมาดูที่คำว่า Language and Region Language and Region เสร็จนะ คราวนี้คุณจะเห็นหน้าเนี่ย ก่อนอื่นเลยคุณต้องมาเช็คก่อน ว่าภาษาที่คุณใช้งานนะมันครบไหมนะ ครบหรือเปล่า คุณปกติคุณใช้อยู่กี่ภาษา ให้คุณดูว่ามันครบไหม ถ้าไม่ครบคุณก็มา add ที่ตัวนี้นะครับ มา add ก็เพิ่มภาษาเข้าไปแล้วก็ next นะ คราวนี้ถ้าภาษาคุณครบแล้ว ต่อไปนะ ให้คุณมาดูที่คำว่า typing typing เสร็จนะ คราวนี้ให้คุณมาดูที่คำว่า advanced keyboard setting นะคลิกเลยนะครับ นี่คุณจะเห็นหน้าต่างเนี่ย typing advanced keyboard setting นะ หน้า override for default เนี่ย input เนี่ย method อะไรเนี่ย ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะ ตัวนี้ถ้ามีเครื่องหมายถูกอยู่ ให้คุณเอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ เครื่องหมายถูกออกนะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ต่อนะ language bar option นะครับ คุณจะเห็นหน้าต่างตัวนี้เด้งขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวนี้ถ้าไม่มีเครื่องหมายถูกนะ ให้คุณมาใส่เครื่องหมายถูกที่ตัว show text label on the language bar นะ ให้คุณเอามาใส่เครื่องหมายถูกที่ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ถ้ามีเครื่องหมายถูกให้เอาออก แล้วก็ apply โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ให้ดีก็ restart เครื่องคอมพิวเตอร์คุณสักหนึ่งรอบนะ เอาฤกษ์เอาชัยนะ แล้วก็ลองกลับมาว่าเขาคืนมาอย่างนะตัวแถบภาษานี่นะ แล้วก็จะขออธิบายถึงตัวนี้สักนิดนะ ตัว language bar option เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัว language bar เนี่ย ปกติค่า default เขาจะอยู่ที่ตัวนี้ docked เนี่ย docked in the taskbar นะค่าแบบเหมือนกับเขาที่เขาแนะนำนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเปลี่ยนนะ ถ้าเมื่อไหร่คุณเปลี่ยนนะ ตัวนี้ปุ๊บนะไอ้ที่เหลือมันจะเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับ มันจะเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ อันนี้ยังเปลี่ยนได้อยู่นะ เพราะยังไม่ apply นะ แต่ถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้ยังไงอ่ะ แบบโมคลิกไม่ได้แล้วนะ บางทีอันที่2เนี่ย พอคุณเลือก1กับ3นะ อัน2มันจะเปลี่ยนไม่ได้แล้ว คุณอาจจะต้อง restart เครื่องคอมพิวเตอร์นะ หรือว่าปิดเครื่องคอมคุณ แล้วก็เปิดใหม่นะ แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนนะ เห็นไหม คราวนี้อันที่2คลิกไม่ได้เลยนะ คลิกไม่ได้นะ ที่ผมแนะนำนะ ให้เอาไว้ที่ตัว Docked in the taskbar นะ แต่ในที่นี้ผมยังไม่ apply ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าคุณ apply ไปแล้วนะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนดูเนี่ย คุณก็อาจจะต้อง restart คอมพิวเตอร์ หรือว่าปิดแล้วก็เปิดใหม่นะ ถ้าคุณมาเปลี่ยนที่ตัวเนี่ยนะ ถ้าคุณไปคลิกเปลี่ยนแล้วก็ apply แล้วนะ แล้วก็จะอธิบายหน่อยว่าความหมายมันแปลว่าอะไรนะ คือ floating เนี่ย ตัวเนี้ยก็คือกำหนดให้สถานะภาษาอยู่บน desktop นะ ส่วน docked in the taskbar กำหนดให้สถานะภาษาอยู่บน taskbar ก็คือเป็นค่าเริ่มต้นนะ ค่า default เขา แล้วก็ hidden นี่ก็ตามชื่อเขาเลยนะ ซ่อนสถานะภาษานะ ถ้าคุณเกิดไปมือซนนะ คุณไม่เปลี่ยนนะ แล้วก็กลับมาเป็นอันที่2ไม่ได้นะ ค่าเริ่มต้นเขานะ คุณก็ปิดเปิดคอมพิวเตอร์ใหม่นะ ตอนนี้คุณอาจจะไป apply แล้วนะ ก็เนี่ยเป็นวิธีการง่ายๆนะสำหรับวิธีการเข้ามาแก้ไขปัญหานะครับ ตัวแถบภาษานะ ตัว Windows เนี่ย แถบภาษาหรือว่าไอคอนภาษาตัวแถบที่แถบ taskbar หายนะ หายไปจากตัวแถบ taskbar นะครับ ในคลิปนี้ถ้าที่จะเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ